ตายดอกเบี้ยนี่
เด้อครับพี่น้อง เจ้าของงัวเด้อนี่ เจ้าของช่องพร้อม เจ้าของงัวพร้อม เจ้าของแบ้พร้อม แบ้ก็กินอยู่บ่หญ้านี่
ยางอีกบ่นี่ นี่เลยน่ะ นั่น ลียางออก
อยู่ป่ายางอีกครับนี่ พู้น เกี่ยวหญ้าให้งัว
หญ้าเขียวสิพี่น้องเอ้ย เขียวงามแท้หญ้านี่
ใส่มันเต็มรถโลดนะ
ไหน
หญ้าแหละ
โอ้ เต็มแล้วเนาะ
แต่กี้งัวนี่เฮ็ดนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเด้อครับนี่ คู่มื้อนี่คนเกี่ยวหญ้าให้มันครับพี่น้อง นี่ สิบุญหรือบาป
คนและบาปมัน
เกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อพี่น้องเด้อ พู้น เบิ่งพู้นครับ
หญ้างามหญ้าเนาะ
เกี่ยวหญ้าให้งัวครับพี่น้อง หญ้าก็งามครับ อยู่ป่ายางครับพี่น้อง
เนาะ มันบ่เกี่ยวเนาะ ตัดเอาเลย
อยู่ยางใหม่ครับ
อ่ะ แบกไปใส่รถก่อน ก่อน โอ้ย มาเล็กไว้หนึ่ง
พู้นครับพี่น้องเอ้ย พู้นแบกหญ้าให้งัวเลย รถนะ จะมาจอดใกล้ๆ ก็บ่จอด
โอ้ย เดี๋ยวมันแดดนี่แหละ ไม่ดี มันก็จอดคุมทุกคนนี่แหละ น่ะ
ได้เลยเข่งหนึ่งแล้ว
อิ่มแล้วตัวหนึ่งนี่ มื้อหนึ่งมันหาเล็มบ่ได้กินซ้ำนี่เด้อ มื้อหนึ่งนั่น
แม่นบ่
แต่ละโตนั่นเว้ย มันหากินบ่ได้หลายปานนี้ได้ 10 โตต้อง 10 เข่ง อ่ะ เอาอีกก่อน
มันกินอยู่บ่หญ้ามุ่นแบบที่เฮาตัดนี่
โอ้ย ยางมัน มันแห้ง มันแห้ง มันแห้งจะให้บดให้พูน ก็ต้องใส่เครื่องบดบ่ บดมุ่นคือห้ำนี่ มันยำกินคือห้ำนี่บัดนี้
ถ้าปล่อยควายเข้ามานี่ต้นยางมุ่นเด้อนี่แม่นบ่
โอ้ย มุ่นแล้ว ปล่อยเข้าไปแล้วควายเนาะ ดีกูอยู่ซื่อๆ ได้
หือ
ดีกูอยู่ซื่อๆ วะ
แม่นอยู่ดอก
เออ นี่ดินต้นน้ำตาลเนาะปลูกในนี่
เด้ตายหลายต้นอยู่
มันบ่ทันกันได้
ชีวิตของคนเลี้ยงงัวเด้อครับพี่น้องเด้อนี่
<laughs>
เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ชีวิตของคนเลี้ยงงัวครับ
มันหาหม่องเลี้ยงบ่มีนี่แหละ คันบ่หญ้ากินก็ดี
บ่คือสมัยก่อนเนาะ
โอ้ย
คู่มื้อนี่
ของสบายคู่มื้อนี่ได้
ของปลูกของฝังมันหลายคู่มื้อ
สบาย บ่ดอกตากแดดงัวคู่มื้อนี่ หากินโลด เขาจะกินฮ้องโลด เอิ้นโลด อยู่ในคอกพู้น
เจ้าของสวน อันฟาร์มงัว เจ้าของฟาร์มแบ้เด้อครับพี่น้องนี่ อยากได้ต้องการเอิ้นโลดครับ
นี่อยากได้งัว อยากได้แบ้ เห็นไหม
อยากได้งัวหรืออยากได้แบ้ครับ
โอ้ มาตัดนี่ กินหลายมื้อเติบเลยนี่ สองสามมื้อเพิ่นก็ตัดเบิด
พู้นแล้ว
หลายเติบเลยนี่ หญ้านี่
ยางน้อยเพิ่นก็สิปลูกมันใส่ร่องกลางเนาะครับพี่น้องเนาะ ยางเพิ่นยางน้อยเนาะครับพี่น้อง ปีหน้าก็ปลูกใส่อีกได้อยู่ครับ ปีฮื้อนี่อาจสิปลูกบ่ได้ครับ ปลูกได้ ปลูกมันใส่ร่องยางนี่สิปลูกได้ประมาณจัก 2 ปี 3 ปีเนาะครับพี่น้อง ปีที่ 4 ที่ 5 คือสิปลูกบ่ได้ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับพี่น้อง งามๆ เลยครับ นี่ อยู่ป่าครับ มื้อนี้อยู่ป่าครับ อยู่ป่าอยู่ดงครับพี่น้อง หญ้าให้งัวก็เป็นหญ้าสิครับ เขียวงามครับพี่น้อง หญ้าเขียวงามเด้อครับพี่น้องเด้อ หญ้าให้งัวนี่
นี่ก็จะปลูกกันแล้วนะ ก็ได้ 3 ไร่ในแคมทางนะ
บ่อนใดอีก
จะปลูกไว้อยู่เดี๋ยวนี้
นี่ใส่อีก
แคมทางหม่องใส่มันนั่นเด้
ใส่มันบ่
3 ไร่กว่านะ
โอ้
เนี่ยปลูกไว้อยู่เดี๋ยวนี้ เพื่อเลาะทิ่มงัวนี่ก็มีตัวสำรองใครอยู่เด้
สำรองก็เลี้ยงงัวไปถ่าซะก่อนแหละเนาะ
เออ
เลี้ยงงัวถ่าซะก่อน กวาดเอาโลดเด้อครับพี่น้อง นี่ตัดไว้แล้วก็กวาดเอาโลดนี่ กวาด กวาดใส่เข่งแบกใส่รถเลยครับ ผิดแต่ว่าเข่งมันน้อยนี่
โอ้ย เข่งไงมันสิแบกไหวเนาะ
บ่หนักคือมันดอก
เอาไปให้กินเข่งแล้วก็โต เข่งละโตละโตให้กิน
งัวจักโตงัวน่ะ งัว 20 โต 20 เข่ง เอามื้อหนึ่ง งัวเพิ่นหลายเด้อครับเด้อนี่เด้อ นี่แบ้ก็มีครับ แผนกหาหญ้าให้งัวกับผู้หนึ่ง แผนกหากระถินให้แบ้กับผู้หนึ่ง เอาโลดนี่ เอาไปมื้อละคู่นี่
คู่ได้งามไหม คู่ได้งามบ่
งามก็
คู่ได้งามแล้ว คู่ได้บาดนี้ตัดคู่ได้แล้ว หาคู่งามก่อนแม่ เห็นบ่ก็ดี
พู้นคู่พู้นกระดกครับพู้น
งามได้คู่นะพู้นนะ
หญ้าให้งัวเด้อครับพี่น้อง
โอ้ย เจ้าของมันลิแล้ว เจ้าของมันลิออก ให้มันสูงงาม
ยางหมากหุ่งกันนะสิขายได้วะ
ให้เขาจักไร่เดียวอยู่นี่ประมาณนี้
ห่วย
ฮอดบ่ 5 ไร่
พุ่นเด้อ ตัวนี้ลงไปนี่
เออ แม่นเบิดแล้วนี่ กูปลูกยางนี่
คนปลูกยางบ่ฮอดดอก 5 ไร่ บ่ฮอด
ฮอด 5 ไร่เนาะ หลายเติบได้
มัน 3 ไร่เท่านั้นนี่
โอ้ย มันสิแม่น 3 ไร่เนาะ 5 พุ่นเนาะ
แม่นบ่
โอ้ย 5 ไร่นี่เงินหลายเติบเด้นี่ บักกรีดยางนี่ โอ้
พุ่นนะ บ่อน้ำมาพุ่นนะ
บ่ ให้มันอีสัง โอ้ย บ่ได้ใส่แล้ว
เข้าคอกเลยเด้อครับพี่น้อง บ่าย 3 เดี๋ยวเอาเข้าคอกเลยครับ ควายงามเด้อครับ เพิ่นกำลังเกี่ยวหญ้าให้ควายอยู่ครับพี่น้อง ควายเพิ่นก็ 10 โตเนาะครับพี่น้อง กลมอุดลูดครับ บ่อึดหญ้าครับพี่น้อง ยังกินนมแม่ผู้ก็มีครับพี่น้อง ควายงามครับ กลมอุดลูดครับ บักเถิกใหญ่ แม่ใหญ่เนาะครับพี่น้อง